สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ แม่เพนกลับมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องอีกครั้งของคลิปที่ 2 วันที่ 23 มิถุนายน 2568 นะคะ คลิปนี้แม่เพนจะมานำเสนอแนวทางลาวคักๆ ของสี่เซียน แล้วก็ของพ่อเกรียงและอาจารย์ไสวนะคะ ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบของหกสำนักนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ใต้คลิปมาให้กำลังใจทุกเซียนทุกอาจารย์และแม่เพนด้วยนะคะ กำลังใจทุกวันนี้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ ทั้ง FC ทั้งช่องและทุกเซียนทุกอาจารย์ และก็แม่เพนนำนะคะ แม่เพนฝากด้วยเนาะค่ะ แต่ละคลิป FC ทั้งช่องต้องเบิ่งคลิปให้จบทุกคลิปนะคะ เพราะว่าจะมีหลายๆ อาจารย์หลายๆ สำนักนะคะ ส่วนของพ่อหมอดูเลขเด็ดนั้น ลาวพัฒนา พ่อเพิ่นว่าเพิ่นกำลังหาหมออยู่เนาะ เพิ่นบ่ค่อยสำบาย เดี๋ยวบ่ายๆ ค่อยจะส่งมาให้นะคะ FC เนาะ สำหรับลาวพัฒนาของพ่อหมอดูเลขเด็ดวันนี้นะคะ บ่ายๆ ก่อนเด้อ จังสิส่งมาให้ เพราะว่าพ่อกำลังไปหาหมอ เพิ่นเป็นฝี แล้วก็มีไข้พร้อมนะคะ ขอให้พ่อหายเร็วๆ นำกันนะคะ FC เนาะ เพราะว่าอากาศมันบ่ค่อยดีเนาะ ช่วงนี้เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฝน เดี๋ยวแดด เดี๋ยวนั่นเนาะ เดี๋ยวครึ้มจังซี้นั่นนะ FC ทางช่องผู้ใดที่อยู่ทางใดอากาศบ่ดีก็ให้รักษาสุขภาพกันแหน่เด้อจ้ะ เฮามาเบิ่งผลลาวพัฒนาของหกสำนักงวดที่ผ่านมากันก่อนนะคะ ว่ามีสำนักไหนเข้าแน่หรือว่าบ่เข้าแน่นะ ต้องเอามาเทียบใส่กันระหว่างงวดที่แล้วกับงวดนี้ว่าเฮาจะพิจารณาแบบใด เอาไปซื้อตัวใดเนาะค่ะ FC เนาะ ผลลาวพัฒนางวดวันที่ 20 วันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะ เลขหกตัวออกที่ 341 056 059 กับบ่ 059 คัน 059 แม่เพ็ญได้เต็มๆ เลยนะคะ FC โอ้ย เสียดายแฮงเนาะ ส่วนเลขห้าตัวออกที่ 41056 สี่ตัว 1056 ห้าตัว สามตัวบนออก 056 สองตัวบน 56 และสองตัวล่าง 10 นะคะ เนี่ยค่ะ ก็มาเบิ่งของอาจารย์ไสวนะคะ ของอาจารย์ไสวเลขชุดวินมาด้วยกันก็คือ 101 นะคะ 01 ล่าง 10 ล่างนะคะ FC เว้าผิด 10 ล่างเนาะ เพิ่นจับ 20 30 แต่เพิ่นบ่ได้จับ 10 ให้เนาะ แต่ว่าบ่เป็นหยัง เพราะว่าเลขอยู่ในชุดวินมาอยู่แล้วก็ถือว่าเข้านะคะ นี่ค่ะ ของอาจารย์ไสวเข้าล่างเนาะ ส่วนของพ่อเกรียงก็วิ่งรูดเด่นมาที่ 0 จับคู่ให้บ่เข้านะคะ นี่ค่ะ มีเนาะ เสียดาย 06 96 86 เลขออก 56 เนาะ 03 05 06 เลขออก 0110 เนาะ โอ้ย ส่วนของเซียนเชียงใหม่วิ่งรูดที่ 4 กับ 2 เนาะค่ะ บ่เข้า ไปอยู่ข้างหน้า 43 34 อยู่เนาะ ไปอยู่เลขข้างหน้าหกตัวนะคะ ของเซียนโคราชก็เห็นบ่ 3 ค่ะ เนี่ย สามตัวตุ๊ด <laughs> ไปอยู่ข้างหน้าเนาะ 34 เนี่ยค่ะ ตรงๆ เน้น 34 เม็ดเดียว ไปออกข้างหน้าจ้อยเนาะค่ะ คุณนะ เสียดายเนาะ ของเซียนอุดร 8 กับ 9 บ่มานะคะ หลุด ของพี่ประหัสเด่น 1 รอง 4 เพิ่นว่าจั่งใด 1 ก็มานะคะ มาที่ 10 ของเพิ่นอีหลีเนาะ 10 ตรงๆ มื้อนั้นเว้าแล้วเว้าอีกอยู่ 1 มา 1 มา 1 มา มื้อนี้ 1 ก็มา เพิ่นว่า แม่เพ็ญว่า 1 ใด แม่เพ็ญก็บ่ฮู้จักสิซื้อเนาะ แม่เพ็ญก็ซื้อแต่ตามฮานอยนั่นล่ะ ก็ได้อยู่ 10 เนาะ 01 ได้หน่อยหนึ่ง พอค่าขนม เพราะว่าแม่เพ็ญซื้อกันไว้ทุกงวดอยู่แล้วเนาะ จากซื้อผลฮานอยวันที่เลขลาวออกนะ แม่เพ็ญจะรอให้ฮานอยออกครบเบิดทุกฮานอยก่อนนะคะ ระหว่างหกคู่เนาะ นอยพิเศษ ปกติ VIP นะคะ บนล่างนะคะ ชุดสองตัวแม่เพ็ญเอามาตัดเล่นเนาะ ก็เอากลับด้วย ก็จะได้บนล่างเนาะ บ่แม่นจะได้บนล่าง ก็กลับด้วยบนล่างจั่งซี้นะ หกคู่นั่นเนาะ ก็ได้อยู่สองงวดติดแล้ว แต่ว่ามื้อนั้นลืมกด 22 จั่งใด เลยบ่ได้จ้อยเนาะ อ่ะ บ่เป็นหยังค่ะ ดวงคนเฮามันบ่เท่ากันนะคะ <laughs> FC อ่ะ เฮามาเอาตัวเลขแนวทางลาวคักๆ ของพหัส Channel วันที่ 23 มิถุนายน 2568 วันนี้ค่ะ วันนี้พี่พหัสให้วิ่งรูดเด่นที่ 4 รอง 7 นะคะ สำหรับตัววิ่งตัวรูดเด่นที่ 4 รอง 7 บนล่าง จับคู่ชุด 2 ตัวมี 41 71 49 79 เน้นที่ 49 ส่วนชุด 3 ตัวบน 149 เม็ดเดียวนะคะ ลาวคักๆ ของคุณพหัสเนาะ ก็งวดที่แล้วให้เด่น 1 รอง 4 นะคะ มาที่ตัวเด่น 1 จับคู่เข้าที่ 10 ตรงๆ ล่าง สำหรับงวดนี้วิ่งรูดเด่นที่ 4 รอง 7 นะคะ ก็จับคู่ที่ 41 71 49 79 เน้นที่ 49 เม็ดเดียวนะคะ ชุด 3 ตัวบน 149 เม็ดเดียวค่ะ ยามใดเด้เนาะสิแตก 3 ตัวตรงๆ จักเทื่อแน่เนาะ FC ทางช่องก็รอคอยกันหลายแล้วเด้ บ่ถืกจักเทื่อตั้งแต่ตอนนั้นเนาะ สามตัวตรงของเซียนอุดรเนาะค่ะ สองงวดติดต่อกัน มาเดี๋ยวนี้มิดจ้อยนะคะ นี่แหละเนาะ ช่วง มันเป็นช่วงคือกันเด้เนาะ ตัวเลขแต่ละของอาจารย์แต่ละสำนักนะคะ อ่ะ เว้าหลายมื้อนี้คือสิเข้าอยู่ดอกสามตัวตรง ฮ่าฮ่า <laughs> มาต่อที่แนวทางของเซียนอุดรวันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 3 รอง 6 จับคู่ชุดสองตัว 31 61 39 69 เน้นที่ 39 ส่วนชุดสามตัวบน 139 เม็ดเดียวนะคะ ของเซียนอุดรวันนี้ ส่วนงวดที่ผ่านมาวิ่งรูดเด่น 8 รอง 9 หลุดนะคะ บ่เข้าจักตัวเลยเนาะ สำหรับงวดนี้วิ่งรูดเด่นที่ 3 รอง 6 จับคู่ชุดเน้น 39 เม็ดเดียวนะคะ แล้วก็ชุดสองตัวทั้งหมดมีสี่คู่ด้วยกัน 31 61 39 69 เน้นที่ 39 ชุดสามตัวบน 139 เม็ดเดียวค่ะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ ไปต่อนะคะ มาต่อที่ของเซียนโคราช สำหรับแนวทางลาววันนี้เนาะ ลาวคักๆ ของเซียนโคราชวิ่งรูดให้มาเด่นที่ 9 รอง 4 จับคู่ให้มีหกคู่นะคะ หกชุด ชุดสองตัวนะคะ บนล่างกลับด้วยก็คือชุดเน้น 91 92 93 ชุดรอง 41 42 แล้วก็ 43 นั่นเองค่ะ ของเซียนโคราชวันนี้ ส่วนงวดวันศุกร์ที่ผ่านมาให้สามตัวเดียวไปอยู่ข้างหน้าเนาะค่ะ เน้น 34 เม็ดเดียวออกข้างหน้าเลขหกตัวทางอุบลทางมุกดาหารเนาะ ออกข้างหน้าเลขล่างนะคะ สำหรับงวดนี้วิ่งรูดเด่นที่ 9 รอง 4 จับคู่ให้ชุดเน้น 91 92 93 ชุดรอง 41 42 แล้วก็ 43 ค่ะ มาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่ สำหรับของเซียนเชียงใหม่วันนี้วิ่งรูดเด่นที่ 1 รอง 8 จับคู่มี 14 19 84 89 เน้นที่ 19 นะคะ ชุดสามตัวบนให้มา 419 เม็ดเดียวเนาะ ส่วนชุดสามตัวบนนะคะ ผู้ใดอยากเอาไปตัดเล่นก็ไปตัดเล่นกันแน่เด้อ ถ้าออกมาจะบ่เสียใจนะคะ บ่ว่าแต่อาจารย์ใดสำนักใดเนาะ ถ้าถืกตาต้องใจอยู่ในชุดสามตัวก็เอาไปตัดเล่นกันแน่นะคะ ส่วนงวดที่แล้วของเซียนเชียงใหม่ก็หลุดเหมือนกันนะคะ 4 กับ 2 เนาะ 43 ก็ไปอยู่ข้างหน้าเหมือนกับของเซียนโคราชเลยนะคะ สำหรับงวดนี้ให้วิ่งรูดเด่นที่ 1 รอง 8 จับคู่ให้มี 14 19 48 84 89 เน้นที่ 19 นะคะ ส่วนชุดสามตัวบน 419 เม็ดเดียวค่ะ แคปหน้าจอค่ะ นกกระฮ้องดีดี ได้แล้วไปต่อนะคะ มาค่ะ มาเอาตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของพ่อเกรียงกันเลย ส่วนแนวทางลาวของพ่อเกรียงวันนี้วิ่งรูดเด่นที่ 5 6 2 ชุดเน้น 2 ตัวมี 51 52 61 62 68 แล้วก็ 32 ส่วนชุดรองมี 39 69 และ 02 นะคะ เหมือนเดิมเนาะพ่อเกรียงเนาะ ให้มา ส่วนงวดที่แล้วพ่อให้เด่นที่ 890 มาที่ 0 ล่าง แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้านะคะ ส่วนงวดนี้วิ่งรูดเด่นที่ 5 6 2 ชุดเน้น 2 ตัวมี 51 52 61 62 68 32 ชุดรอง 39 69 และ 02 นะคะ สุดท้ายมาปิดคลิปด้วยของอาจารย์ไสวกันค่ะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ไสววันนี้เลขเป็นชุดวินนะคะ เป็นเลขชุดวินก็จะมี 1 2 3 5 6 7 นะคะ วันนี้เด่นที่ 2 กับ 3 นะคะ ตัวเลขเด่นที่ 2 กับ 3 เพิ่นก็เลยจับคู่ให้ที่ 25 26 27 35 36 37 12 13 15 16 17 แล้วก็ 56 57 67 นะคะ วงกลมไปที่ 1 กับ 3 เลยนะคะ จับคู่ก็จะเป็นเน้นที่ 25 26 27 35 36 37 12 กับ 13 นะคะ วันนี้จับให้เต็มชุดเลยนะคะ ชุดวินหกตัวจับออกมาหมดทุกคู่เลยนะคะ แต่ว่าตัวเน้นจะเป็นที่วงกลมให้เนาะค่ะ ก็จะเน้นที่ 25 26 27 35 36 37 และ 12 กับ 13 นะคะ ส่วนชุดรองก็จะเป็น 15 16 17 56 57 67 นั่นเองค่ะเนาะ ถ้าจับหมดทั้งหกตัวก็จะได้ 15 คู่ด้วยกันนะคะ FC เนาะ มาแคปหน้าจอแนวทางของพ่อเกรียงและอาจารย์ไสววันนี้กันเด้อจ้ะ ลาวพัฒนา ผู้ใดมักตัวใดเทียบใส่หลายๆ อาจารย์นะคะ ว่ามีตัวใดตรงกันบ่เนาะ นะคะ ก็ให้จับเอาเด้อ ก็คือ 23 ยังบ่จับเด่นเนาะ เพิ่นบ่ได้จับ 23 ให้เด้อค่ะ FC จับเอาแน่ เพิ่นว่าเด่น 2 กับ 3 นะคะ ระวังมันมานำกันนะคะนี่ ถ้าจับ 23 ก็จะเป็นตรงกันกับของพ่อเกรียงเนาะ 23 32 51 15 16 61 ก็ตรงกัน นี่ค่ะ อ่ะ ตามนี้นะคะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ต่อไปจะเป็นแนวทางของอาจารย์ใดสำนักใดก็ฝากเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ทุกคลิปเด้อเนาะ เบิ่งให้จบทุกคลิปแน่ค่ะ เนาะ ฝากด้วยค่ะ ช่องน้อยๆ เนาะ บอกต่อๆ กันแน่ค่ะ ฝากคนเข้ามาติดตามซอยกันเด้อจ้า ให้ถึงแสนแน่ ยังบ่ถึงแสนจักเทื่ออยู่เนาะ 4-5 ปีแล้ว 3-4 ปีแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันยกช่องค่ะ วันนี้ สวัสดีจ้า